ก็คุณแม่ได้รับก็คือ exo คือกินหลายตัวค่ะ แต่ทีนี้ประทับใจก็มี exo เหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ exo คือจากที่ว่าเราบางครั้งเราเจ็บคอใช่ไหมคะแล้วเรากิน exo รู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ
ค่ะและในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังในเรื่องของ
หายจากระคายคอ อูมินะคะ
เป็นไงบ้าง
ค่ะอูมินี่เขาเจ็บปากนะคะ เจ็บปากแล้วฟันชอบ
เป็น ร้อนในอะคะ
ใช่ร้อนในเป็นแผลเลยนะคะ แล้วก็ฟันเนี่ยเจ้ากระทบถูกนะคะ เจ็บมากเลย แต่พอคุณแม่กินอูมิไปแป๊บเดียวเองค่ะ
เป็นไงคะ
ปรากฏว่ามันไม่เจ็บเลยบี้อย่างนี้ก็ไม่มีอาการ
ไม่เจ็บแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะค่ะประทับใจมาก
ดีใจมากเลยนะคะแล้วคุณลูกล่ะคะกินอะไร
กินกรีนครับตัวนี้เลยครับก็ผมตอนแรกผมเป็นคนแพ้พวกอาหารทะเลไงครับ
เป็นไงบ้าง อาหารทะเลทุกอย่างเลย
ครับครับ กุ้งปูอะไรอย่างเงี้ยครับ
กุ้งปูปลาอดเลย
ครับ
แล้วทำไงคะ
ก็ แพ้อาหารทะเลแล้วก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์กรีนตอนนั้นเพิ่งเข้าใหม่พอดีครับ
ค่ะ
ก็ได้กินไป5ซอง แล้วคราวนี้ก็มีเพื่อนท้าว่า ผลิตภัณฑ์ดีจริงหรือเปล่า ถ้าดีจริงเอาไหนลองกินกุ้งนี้เขาก็เอากุ้งมาให้กิน ก็กินเข้าไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ปกติถ้ากินแล้วก็จะมี เกิดอาการคันเป็นแพ้
เป็นไงอาการเป็นไงบ้างหนักๆอ่ะต้องส่งโรงพยาบาลไหมใช่
เข้าโรงพยาบาลเลยครับ เข้าโรงพยาบาลเลยครับเข้าโรงพยาบาลนอน
แค่แพ้กุ้ง
ให้น้ำเกลือเลย
ครับ
เหรอคะ
ครับ
คือตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไม่เคยกินอาหารทะเลเลย
ไม่
คือเคยกินมาตอนเด็กๆครับ แล้วกินมากเกินไปก็เลยแพ้
อ๋อ
ครับแล้วคราวนี้ก็
หมอบอกค่ะหมอบอกอย่างนี้
กินไปสัก5ซองก็ได้ผลก็เลยกินต่อติดต่อกันครบ10ซอง แล้วหลังจากนั้นก็กินกุ้งกินปูได้เรียบร้อยเลยครับ
แล้วก็ยังกินอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วตอนนี้กินกุ้งกินปูอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับชัวร์อยู่แล้วครับมันอร่อยขนาดนั้น
ขอบคุณมาก
<laughs> ก็ดีใจมากค่ะที่ลูกหายจากอาการแพ้ปูแพ้กุ้ง เพราะว่า10
ค่ะ
กว่าปีนี้เขาบ่นเขาอยากกินค่ะแกเขากินไม่ได้ แต่นี่ดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณเอเจล